สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่สวนไร่วิบูลย์เพลงกันนะคะ สวัสดีค่ะพี่กบพารวย ทำอะไรคะ จะปลูกข้าวเหรอคะ
หญ้าแฝก
อ๋อหญ้าแฝก <laughs> วันนี้จะมาปลูกหญ้าแฝก
อืม ซื้อเข้ามา
โอ้
เป็นมัด
เป็นมัดแบบนี้เลยเหรอคะ นึกว่าต้นข้าวเนาะ
อืม
โอ้โห เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกันนะคะ เหมือนดำนาเลยเหรอ โอ้โอ้โอ้ นี่วิธีปลูก ระวังข้างหลังเด้อ หล่นลงไปในสระเด้อ
ที่ขุดสระ
เอาหัวมาทางนี้ดิ หัวคนน่ะ เอารองเท้าถอดมาทางนี้ อันนี้ก็ปลูกหญ้าแฝกกันนะคะ ตอนดินลุ่มๆ <laughs> ทำไมต้องปลูกคะตอนเนี้ย กันดินถล่มนะคะ ดูใกล้ๆค่ะ โอ้ดินมันก็ลุ่มๆเนาะ
อืม
เหมือนปลูกข้าวเลยค่ะ แต่ไม่ใช่ปลูกข้าวนะ ปลูกหญ้าแฝก อันนี้ก็จะเป็นขอบสระน้ำ โอ้โหมีผักบุ้งอยู่ตรงกลางด้วยค่ะ ช่วงนี้ก็แดดนะคะ แต่ไม่ร้อนมากนะคะ บรรยากาศดีมากเลย จะเดินเข้าไปก็กลัวขี้ตม <laughs> ร้อนไหมคะพี่กบ
ไม่เป็นไรร้อนนิดหน่อย
อ๋อร้อนนิดหน่อยสู้ได้นะคะ
อืม
ตอนนี้ก็ปลูกเดี๋ยวไว้รอให้มันโตนะมันคงจะสวยงามทีเดียวเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นมัดๆเนาะ
อืม
เนี่ย มันคล้ายๆมัดข้าวเลยนะที่ว่าเราดำนากันเนาะ เนี่ยมีรากขึ้นมาแล้วค่ะ ทำไมเราต้องปลูกข้างล่างเนี่ยคะ
กัน ดินถล่ม
อ๋อกันดินถล่ม แล้วทำอะไรได้อีกคะนอกจาก กันดินถล่ม
ก็ประมาณนี้แหละ
<laughs> ระวังตกน้ำเด้อ
อืม
ตกน้ำไม่มีใครเข้าไปช่วยนะ
อืม ไม่ช่วยก็
<laughs> ยืนดู <laughs> อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่สระที่ไร่วิบูลย์เพลงนะคะ
อืม
เพิ่งขุดไปเรียบร้อยนะคะ บรรยากาศก็จะสวยงามทีเดียวเลยเนาะ ตรงนี้ก็น่าจะปลูก ปล่อยปลา ไว้บ้างก็ดี แล้วก็ปลูก ต้นหญ้าไว้ตรงข้างล่างนี้เนาะ เพื่อป้องกันดินถล่ม เนี่ย
เดี๋ยวนะ
โอ้โหเยอะมากเลยมัดนึง ถอดรองเท้าไหม
โอ้โหดิน
โอ้ดินดี ถล่มเลยเราขึ้นไปข้างบนแล้วก็ถ่ายลงมาข้างล่าง เดี๋ยวพาขึ้นไปข้างบนเนี่ยค่ะโอ้โห ช่วงนี้หน้าฝน มันก็จะเป็นดิน แบบนี้ค่ะ ตอนนี้หญ้ามันยังไม่ขึ้นก็ยังไม่ เห็นเนาะถ้ามันเห็นเดี๋ยวจะพาไปชมอีกรอบนึงนะคะอันนี้ก็จะมาถ่ายทอดสดวิธีปลูก หญ้าตอนที่ยังไม่เกิดเนาะ น้ำก็เต็มสระแล้วค่ะเดี๋ยวก็ปลามาปล่อย นะคะขอบคุณนะคะผู้ที่เข้ามารับชมรับติดตามกันนะคะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันค่ะ คล้ายๆจะดำนาแต่ไม่ใช่นะคะ
ปักเหมือนดำนา
ปักเหมือนดำนา ใครเคยทำบ้างคะปลูกผักปลูกหญ้าแฝก เนี่ยค่ะ แดดกำลังสวยงาม โอ้เดินไปเดินมาหอบกิน
ปักได้เลย
ปักได้เลยไม่ต้องขุดเนาะ
แล้วขุด
ดินตอนนี้กำลังดีมากนะคะเพราะว่าฝนมันตก
ปักต้นละ10 เซน
10 เซนนะคะห่างไว้ เพื่อ ดูแลดินไม่ให้ดินถล่ม บรรยากาศจริงๆสวยมากเลยนะคะน้ำก็ใสสะอาดมาก นะคะบรรยากาศข้างบนก็จะเป็นท้องฟ้าแบบนี้นะคะ ท่านใดที่เคยปลูกหญ้าแฝก
น้ำแบบนี้เหรอ
<laughs> ก็เข้ามารับชมด้วยกันถ้าเผื่อมีไอเดียปลูกหญ้าแฝกกันนะคะ น้ำใสค่ะ เนี่ยคนทำ ก็ใส <laughs> นี่นะคะพามาชมพี่กบ ปลูกหญ้าแฝกกันค่ะกลางวันแดดนะคะก็พากันมา เดี๋ยวปลูกเสร็จก็อาจจะขึ้นไปที่เถียงนาแล้วนะคะ ท่านใดที่เข้ามานะคะก็คอมเมนต์ใต้คลิปหรือ มีอะไรนะคะแนะนำกันก็ ฝากบอกในคลิปได้เลยนะคะสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วอยู่ที่ไหนออนไลน์อยู่ที่ไหนเสียงและภาพชัดเจนหรือเปล่านะคะก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมกันเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปปลูกหญ้าแฝกก่อนนะคะ เสียงนก สวัสดีค่ะ